สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะ สาม เดือนนี้นะครับที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะคุณอาจจะต้องเตรียมพร้อมหรือเตรียมตัวกับเรื่องของการที่อาจจะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นสภาวะอารมณ์มันอาจจะมีความนอยง่ายท้อง่ายนะครับการคิดอ่านอะไรมันอาจจะตื้อขึ้นกว่าเดิมมันอาจจะไม่ได้แบบปรูดปราดปราดเปรื่องเท่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอะไรบางครั้งการฟังคนอื่นบ้างนะครับปรึกษาคนอื่นบ้างก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรและบางทีเนี่ยการที่คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องเดินทางไกลบ่อยๆการจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลๆเนี่ยมันกลับกลายเป็นจุดเด่นของคุณเพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกกับเบื่อว่าจะต้องไปไกลอ่ะแต่การไปทำอะไรในที่ไกลๆมันอาจจะเป็นการสร้างความโดดเด่นกับคุณได้ดีนะครับและเดี๋ยวในช่วงปลายเดือนนี้มันอาจจะมีอารมณ์กับการอยากนิ่งอยากมีความเป็นส่วนตัวอยากพักอะไรมากหน่อยนะครับสำหรับคนลัคนาธนูนะครับส่วนถ้ามองในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆแนวโน้มกับการหาเงินยังหาได้ดีอยู่มันยังอาจจะต้องพยายามกับการขายเจรจาสื่อสารสื่อโพสต์อะไรต่างๆนะครับถึงแม้ว่าในเดือนนี้ก่อนวันที่สิบเอ็ดคุณอาจจะรู้สึกว่าการจะขายจะติดต่ออะไรกับเรื่องการเงินการที่อาจจะมีเรื่องให้เครียดกับการไปขอการสนับสนุนขอเรื่องของงบการเงินอะไรต่างๆแล้วอาจจะผิดหวังเนี่ยนะครับแต่พอหลังวันที่สิบเอ็ดไปเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับการเงินของคุณมันก็จะไม่ค่อยเครียดและการจะไปขอการสนับสนุนอะไรต่างๆก็อยู่ในมุมที่มีโอกาสกับการจะได้รับการตอบรับได้ดีนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยโดยหลักๆถ้าไม่ได้มองกับเรื่องสภาวะที่คุณอาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายอะไรเนี่ยถือว่าเรื่องของการงานยังมีแนวโน้มกับการเข้ามาของงานได้ดีนะครับงานยังมีแนวโน้มกับการสำเร็จลุล่วงได้งานเด่นๆอะไรเข้ามาได้ดีนะครับอาจจะมีในช่วงปลายเดือนนะครับที่งานมันอาจจะมีความนิ่งๆบ้างนะครับและเดี๋ยวงานก็อาจจะเริ่มชะลอตัวมีความช้าความอืดกับเรื่องของการงานหน่อยแต่ถือว่าโดยรวมในเดือนนี้งานยังมีเกณฑ์กับการเข้ามาได้ดีนะครับส่วนปลายเดือนนะครับก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวารอะไรต่างๆให้เครียดหลัง ยี่สิบหก ไปด้วยเช่นกันนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรัก โดยสภาวะโดยรวมเนี่ยถือว่าคนมีคู่คู่ของคุณมีศักยภาพดีมีส่วนต่อการนำพาช่องทางความสำเร็จอะไรต่างๆมาเกิดให้กับคุณได้ดีเพียงแต่ว่าคุณอาจจะอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มันมีความท้อง่ายน้อยง่ายอะไรต่างๆนะครับคุณก็อาจจะบอกให้คู่ของคุณเข้าใจกับอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวในช่วงปลายเดือนเนี่ยโดยเฉพาะช่วง ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด เนี่ยมันอาจจะมีช่วงที่อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจากับคู่ของคุณหน่อยเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่อาจจะต่างคนก็ต่างมีความเป็นส่วนตัวกันสูงและอาจจะพูดจาอะไรกันแรงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วแนวโน้มกับคนที่จะเข้ามาสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในมุมที่ดีมีเกณฑ์กับการที่จะมีคนเข้ามาปฏิสัมพันธ์อะไรได้ดีนะครับเพียงแต่ว่า ตัวคุณเองต่างหากที่อยู่ในอารมณ์กับความรู้สึกเบื่อๆนะครับ กับบางทีการคิดอ่านการวิเคราะห์คนอ่านคนอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้แบบแม่นยำมากนัก เพราะฉะนั้นการที่จะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความรัก บางทีการลองฟังคนอื่น ปรึกษาคนอื่นเป็นองค์ประกอบก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จเนี่ย ก่อนวันที่ สิบเอ็ด มันอาจจะแนวแบบกับการเป็นลักษณะแบบการได้กล่องไม่ได้ซองอะนะครับ ก็คือมันเหมือนกับการจะได้เกียรติรางวัลได้รับการ ให้เกียรติอะไรต่างๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ไม่ได้ได้เป็นลักษณะแบบตัวเงินอะไรลักษณะแบบนั้น แต่พอหลังวันที่ สิบเอ็ด ไปเนี่ย มันก็ไปเด่นชัดกับจังหวะของโชคลาภที่มันจะไปเกิดกับเรื่องของการงาน การได้งานเข้ามา การได้อะไรพิเศษเพิ่มมาในเรื่องของการงานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค ในเดือนนี้คุณก็อาจจะเอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับงานของคุณเนี่ยมาใช้กับการเสี่ยงโชค มันก็มีโอกาสกับการคาดหวังกับการมีโชคลาภได้ทั้งเดือนเหมือนกัน รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชาวลัคนาธนูจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับว่านี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาธนูนะครับ ดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาธนูก็คือดาวพฤหัสนะครับ ซึ่ง พอยต์หลักๆในเดือนนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวตั้งแต่วันที่สองตุลาไปเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเขาจะโคจรย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่ามรณะ ซึ่งชาวลัคนาธนูหลายๆท่านที่อาจจะฟังคลิปการพยากรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะดูมีความกังวลนะ ก็ถามว่ามันน่ากังวลไหมมันก็มีส่วนให้ต้องกังวลแหละครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคุณเวลาไปอยู่ในคำว่ามรณะ ซึ่งมรณะแปลเป็นเรื่องความสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงไกล ความเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะแบบมีเรื่องให้ต้องระวังใส่ใจกับเรื่องของสุขภาพ มันอาจจะมีเกณฑ์กับการป่วยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม อันนี้ในมุมไม่ดีนะ ดาวพฤหัสเป็นดาว ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เวลาไปอยู่ในคำว่ามรณะ มันอาจจะมีเกณฑ์กับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับป่วยได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ แถมดาวพฤหัสสำหรับคนลัคนาธนูเนี่ยอีกหน้าที่หนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่าพันธุ ซึ่งก็อาจจะหมายถึงพ่อแม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเกณฑ์กับการเกิดการเจ็บป่วยกับท่านได้เหมือนกันนะครับ ดาวพฤหัสเรามองเป็นเรื่องของสติปัญญา เวลาดาวไปตกช่องมรณะที่แปลว่าเสื่อมลงไปเนี่ย มันอาจจะเป็นช่วงที่การคิดอ่านอะไรเนี่ยมันไม่ได้แม่นยำเท่าเดิม จริงๆดาวพฤหัสตำแหน่งนี้มันมีกำลังเด่นนะนะครับ แต่พอมันตก ช่องมรณะเนี่ยภาษาหมอดูเขาเรียกว่าดาวพฤหัสเป็นแปดตกมรณะเนี่ยเขาเรียกมันเป็นพินทุบาทมันเป็นจังหวะจุดเสียในดวงนะครับมันอาจจะส่งผลให้การคิดอ่านของเจ้าชะตาบางครั้งตรรกะอะไรต่างๆมันอาจจะมีความเสื่อมก็คือคิดอ่านประมวลผลอะไรในมุมที่มันผิดแผกจากปกติไปและบางทีอาจจะส่งผลให้เจ้าชะตาเองกล้าทำอะไรที่มันมีความสุ่มเสี่ยงกับเรื่องคุณธรรมศีลธรรมด้วยนะครับอันนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยฟังดูโดยรวมเนี่ยมันอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีนะครับมองดาวพฤหัสเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่เวลาไปตกมรณะผู้ใหญ่ไม่ค่อยเอ็นดูผู้ใหญ่ไม่ค่อยช่วยเหลือด้วยก็อาจจะดูเหนื่อยที่จะต้องสู้ด้วยตัวเองเป็นหลักนะครับแต่ถามว่ามันมีมุมดีไหมอ่ะนะครับการที่ดาวไปอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะโยกย้ายมันมีความชัดเจนที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดการโยกย้ายกับคุณหรือบางทีมันอาจจะมีกิจกรรมที่คุณจะต้องไปทำอะไรในที่ไกลๆมรณะแปลว่าไกลใช่ไหมเพราะฉะนั้นดาวเนี่ยมันได้ตำแหน่งมหาอุดมันแปลว่าเวลาคุณไปทำอะไรในที่ไกลๆคุณจะมีความโดดเด่นนะครับคุณจะมีศักยภาพดีเวลาต้องไปทำอะไรในที่ไกลๆเพราะฉะนั้นหลังจากช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายมาเนี่ยนะครับในจังหวะนี้เหมือนเป็นการลองจังหวะชั่วคราวก็คือสองตุลาถึงยี่สิบสามธันวาถ้าเกิดคุณมีเรื่องให้ต้องไปจัดการอะไรในที่ไกลๆต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ถือโอกาสยอมไปนะครับอย่าไปรู้สึกเบื่ออย่าไปรู้สึกท้อนะครับเพราะเวลาคุณไปทำอะไรในที่ไกลๆคุณจะมีความโดดเด่นเวลาไปอยู่ในที่ไกลได้ดีอันนี้ก็ถือว่ายังมีมุมที่อยู่ในมุมที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเจอสภาวะความเปลี่ยนแปลงความท้อความนอยอะไรต่างๆนะครับคุณก็อาจจะการคิดอ่านอะไรของตัวคุณเองการลองฟังเหตุผลคนอื่นลองฟังข้อมูลจากคนอื่นเป็นอันองค์ประกอบเนี่ยก็จะอยู่ในมุมที่มันช่วยให้การตัดสินใจอะไรต่างๆของคุณดีขึ้นคราวนี้มาดูเฉพาะในเดือนนี้หน่อยนะครับไอ้สภาวะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดตั้งแต่สองตุลาไปแล้วนะครับแต่เดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอวันที่สิบเอ็ดดาวศุกร์ก็ย้ายก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์นะครับซึ่งเป็นคู่ของความเครียดความกังวลมันก็อาจจะมีเรื่องให้คุณเครียดกับเรื่องของการเงินเรื่องของการติดต่ออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อธุรกิจการเงินบางทีมีเรื่องที่แบบไปช่วยคนอื่นไว้แล้วก็ต้องมาเครียดกับเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรประมาณแบบนี้นะครับซึ่งพอวันที่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายไปมันก็ไม่ค่อยเครียดกับเรื่องการเงินแล้วนะครับดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวอาจจะดูว่าอ่อนกำลังดาวได้ตำแหน่งนิดนะครับแต่ว่าศุกร์ไปอยู่บ้านพุธและพุธอยู่บ้านศุกร์สลับบ้านกันซึ่งมันส่งผลต่อสองเรื่องนี้นะครับเรื่องกรรมะคืองานกับเรื่องลาภะคือลาภผลความสำเร็จมันก็พอมันสลับกันและมันอยู่ในมุมที่ดีมันก็เลยกลายเป็นว่ายังส่งผลดีต่อการงานเด่นๆที่จะมีโอกาสกับการได้เข้ามาอยู่เพราะโชคลาภกับการงานเขาสลับบ้านกันอยู่นะครับส่วนพอวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ก็ย้ายไปอยู่ในช่องโชคลาภดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่อ่อนกำลังที่สุดอีกดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสุภะชื่อเสียงความ การได้รับเกียรติการได้รับการยกย่องการได้รับการสนับสนุนให้เกียรติอะไรต่างๆเนี่ยดาวเนี่ยไปอ่อนกำลังก็จริงแต่อย่างน้อยเขาก็ไปอ่อนกำลังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะนั่นหมายความว่าถึงแม้ เวลาดาวเป็นนิดเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการทำอะไรเป็นกลุ่มๆหรือการได้รับอะไรเป็นกลุ่มๆนะครับเพราะฉะนั้นการได้รับเกียรติการได้รับการยกย่องโปรไฟล์อะไรต่างๆที่เขา ให้มาให้เกียรติคุณมาเนี่ยนะครับมันอาจจะได้มาเป็นลักษณะแบบทั้งองค์กรทั้งกลุ่มทั้งทีมของคุณที่มีเกณฑ์กับการจะได้รับมาเพราะถึงแม้ดาวมันอ่อนแต่มันไปอยู่ในช่องโชคลาภแปลว่ายังได้รับเกียรติได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆแค่มันอาจจะเป็นลักษณะเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นองค์กรร่วมกันเท่านั้นเองนะครับส่วนพอวันที่ยี่สิบสามดาวพุธก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าวินาศนะครับจริงๆดาวพุธเนี่ยทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณกับคู่เองก็ต่างมีความเป็นส่วนตัวกันก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับตัวคุณเองดาวพุธเป็นดาวคำพูดเนาะมันก็อาจจะต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจานะครับบางทีการที่แบบไปพูดอะไรเล่นนะครับอาศัยความคุ้นเคยแล้วพูดคิดน้อยไปหน่อยเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อการไปทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ขุ่นเคืองใจก็ได้เพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยพอดาวพุธย้ายไปมันเหลือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกันดาวอังคารมาจากคำว่าปุตตะแปลว่าการทำอะไรแบบประมาทเด็กๆเล่อๆนะครับดาวอาทิตย์เป็นสุภาพเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะมีความขุ่นๆกันได้อยู่นะครับแต่ว่าพอวันที่ยี่สิบหกดาวอังคารย้ายไปก็อาจจะไม่ได้ระวังเรื่องนั้นแล้วนะครับแต่ดาวอังคารย้ายไปเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงนะครับแต่บังเอิญเป็นบ้านตัวเองที่ชื่อว่าวินาศ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวคุณเองไปอยู่ในมรณะก็อาจจะดูมีความเหงาเหงาอยากเอ่อเดียวโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะครับและดาววินาศก็แข็งแรงและดาวพฤหัสกับดาวอังคารเขาก็ตรีโกณถึงกันด้วยมันอาจจะทำให้คุณอยู่ในอารมณ์กับการอยากมีความเป็นส่วนตัวอยากปลีกตัวออกมาบ้างนะครับก็อาจจะอยู่ในอารมณ์ดิ่งๆกับในช่วงปลายเดือนหน่อยนะครับและสิ่งที่ต้องระวังก็คือจังหวะนั้นต้องระวังคำพูดคำจาเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะเวลาอังคารกับพุธอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลาพูดอะไร อาจจะพูดแรงบทจะไม่พูดก็ไม่พูดดาวพุธตกวินาศแต่เวลาพูดก็พูดแรงพูดแล้วอาจจะคิดน้อยไปนิดนึงและอาจจะเป็นเหตุกับเรื่องของความเสียหายอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะถ้ายิ่งไปเกี่ยวกับเรื่องคู่ของคุณนะครับส่วนพอสามสิบเอ็ดดาวพุธถอยหลังกลับมาดาวพุธกลับมาอยู่ในจุดที่มันส่งผลดีและก็ไม่ค่อยต้องมีปัญหากับเรื่องคำพูดคำจาแล้วก็พุธก็มาสลับบ้านกับศุกร์ยังส่งผลต่อเรื่องของความสำเร็จกับเรื่องของการงานกลับขึ้นมาได้อีกเหมือนอีกจังหวะหนึ่งถึงแม้ดาวพุธที่เดินถอยหลังมันอาจจะส่งผลต่องานที่เข้ามามันอาจจะดูมีความช้าชะลอตัวไปบ้างแต่ยังเกิดความสำเร็จได้ดีอยู่ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการเงินก็คือดาวเสาร์นะครับดาวการเงินของคุณยังไปได้อุดมเกณฑ์อยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสหัชชะเพราะฉะนั้นมันยังต้องพยายามเจรจาขายติดต่อสื่อสารโพสต์สื่อออกไปนะครับดาวเนี่ยยังเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการเข้าของการเงินอาจจะดูมีความชะลอตัวเข้ามาแบบช้านะครับแต่ในมุมที่ดีคือดาวอยู่กับดาวราหูที่เป็นคู่มิตรกันนั่นหมายความว่าการพยายามสื่อสารขายสื่อติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสกับการหาเงินหาทองได้อยู่ถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนนะครับก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยการที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาเล็งอยู่กับดาวเสาร์ดาวการเงินของคุณแล้วเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันดาวศุกร์มาจากเรื่องของคำว่าลาภะโชคลาภความสำเร็จบางทีนะครับการที่คาดหวังนะครับดาวไปอยู่ในคำว่าสุภะคาดหวังกับการที่จะขอความช่วยเหลือจริงๆเนี่ยมีเกณฑ์กับการจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะแต่ว่าถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือกับเรื่องการเงินมันอาจจะดูยากในช่วงก่อนวันที่สิบเอ็ดและดาวศุกร์ที่มาจากคำว่าอริบางทีมันมีเรื่องของเอ่อเรื่องของปัญหากับเรื่องของการเงินการติดขัดการติดต่ออะไรที่มันดูยากเจอการแข่งขันหรือบางทีมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณเองเนี่ยอาจจะเอาเงินไปช่วยคนอื่นเขาแก้ปัญหาแล้วก็มีเกณฑ์กับการที่จะต้องมาเครียดนะครับคือเวลาไปช่วยคนอื่นแล้วก็ต้องเครียดหรือบางทีไปขอความช่วยเหลือคนอื่นก็อาจจะผิดหวังอันนั้นก็อาจจะมีเรื่องให้เครียดกับเรื่องการเงินนะครับส่วนพอวันที่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายพ้นไปถือว่าดาวการเงินของคุณก็โปร่งแล้วนะครับแล้วก็เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาเดินถอยหลังเดือนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนดาวเสาร์ก็จะกลับมาเดินปกตินะครับคืออย่างที่บอกถ้าไม่ได้รวมกับการที่คุณจะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถือว่าช่องทางการเงินเนี่ยหลังวันที่สิบเอ็ดไปก็ยังมีโอกาสกับการเข้ามากับเรื่องของการเงินได้ดีอยู่ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เกือบทั้งเดือนนะดาวการงานของคุณเนี่ยอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะซึ่งมันเป็นภพเรือนที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่างานยังมีเกณฑ์กับการจะได้เข้ามานะครับแถมดาวพุธเวลาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาภิมุขซึ่งมันมีกำลังโดดเด่นแปลว่ามันมีโอกาสกับการจะได้งานเด่นๆอะไรได้เข้ามาเพราะอยู่ในภพลาภะดาวได้ปทุมดาวได้อุดมเกณฑ์ด้วยก็ถือว่ามีความสมบูรณ์กับลักษณะของงานที่จะได้เข้ามาเพราะฉะนั้นถือว่าดาวงานของคุณเนี่ยยังอยู่ในจุดที่ดีนะครับ ถึงแม้ถึงแม้ดาวพฤหัสที่ไปตกมรณะตั้งแต่วันที่สองนะครับคุณอาจจะเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนย้ายที่อยู่หรืออาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานเปลี่ยนสาขาอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องการงานด้วยแต่ถ้าตัดในเรื่องนั้นไปเนี่ยลักษณะของงานที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันก็ยังมีความโดดเด่นกับงานที่เข้ามาได้อยู่นะครับแล้วก็ ในช่วงก่อนวันที่ สิบเอ็ด ที่ดาวศุกร์ยังอยู่ในภพสุภะนะครับและดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยเขาสลับบ้านกันอยู่เขาเรียกว่าได้ปริวัติเกษตรเนี่ยมันก็ยังส่งผลดีที่มันมีโชคลาภกับการได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับความสนับสนุนช่วยเหลือที่ไปเกี่ยวกับงานและงานก็ไปอยู่ในเรื่องของโชคลาภที่จะได้เข้ามามันก็เลยยังส่งผลดีต่อลักษณะงานที่เข้ามาเป็นงานที่ได้รับการช่วยเหลือดีงานที่แบบมีเกียรติดีอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับส่วนพอวันที่ สิบเอ็ด ดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงานของคุณเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ที่เป็นดาวโชคลาภไปสลับบ้านกับดาวการงานนะครับลาภะไปอยู่กัมมะกัมมะอยู่ลาภะมันก็เลยยิ่งชัดเจนว่ามันก็ยังมีโชคลาภที่เกิดกับเรื่องของงานและงานก็มีเกณฑ์กับการที่จะได้โชคลาภอะไรต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นการเข้ามาของงานยังเกิดได้ดีอยู่และบางทีมันอาจจะมีได้อะไรพิเศษพิเศษในงานที่มันเพิ่มเข้ามาได้อีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและพอวันที่ สิบแปด นะครับดาวอาทิตย์อาจจะย้ายออกจากเรื่องการงานของคุณแต่เขาก็ไปสัมพันธ์กับดาวการงานและดาวอาทิตย์เป็นเรื่องของการได้รับเกียรติได้รับชื่อเสียงเวลาไปอยู่ในคำว่าลาภะอย่างที่บอกไปในเบื้องต้นมันอาจจะเป็นการเวลาสำเร็จอะไรต่างๆได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะได้มาเป็นแบบภาพรวมแบบขององค์กรของทีมของสายงานคุณอะไรแบบนี้ที่มันมีเกณฑ์กับการจะเกิดความสำเร็จมีชื่อเสียงอะไรกับเรื่องของการงานของคุณได้เช่นกันนะครับส่วนพอ ยี่สิบสาม ดาวพุธดาวการงานไปอยู่ในคำว่าวินาศดาวไม่ได้เด่นนะครับแถมดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศในช่วงนี้มันอาจจะมีการสะดุดติดขัดนิ่งๆกับเรื่องของการงานในจังหวะสั้นๆได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวพุธจะไปอยู่ตรงนี้ชั่วคราวจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับส่วนพอวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยดาวอังคารย้ายตามมาดาวอังคารมาอยู่เนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองนะครับซึ่งเวลาดาวอยู่ในบ้านตัวเองดาวมันแข็งแรงกับคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นวินาศอาจจะหมายถึงเบื้องหลังอาจจะหมายถึงการวางระบบอ่ะมันอาจจะเป็นจังหวะที่แบบงานมันอาจจะนิ่งเหมาะกับการก้มหน้าก้มตาลุยงานในส่วนที่คุณรับผิดชอบไปไม่ต้องไปสนใจส่วนอื่นไม่ต้องไป โชว์อะไรมากนักในจังหวะนี้แต่เดี๋ยวพอ สามสิบเอ็ด ดาวการงานก็จะเดินถอยหลังจริงๆดาวการงานของคุณเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะงานเดินถอยหลังก็อาจจะมีความช้ากับเรื่องของการงานที่จะคืบหน้าไปด้วยนะครับในจังหวะนั้นแต่พอ สามสิบเอ็ด มันถอยหลังมาอยู่ในคำว่าลาภะเพราะฉะนั้นงานอาจจะยังดูช้าแต่มันยังมีเกณฑ์กับการได้รับงานอะไรต่างๆเข้ามาเพราะมันยังถอยหลังมาได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขแล้วก็สลับบ้านกับคำว่าลาภะเนี่ยมันยังมีโชคลาภที่จะเกิดกับเรื่องของการงานได้อยู่นะครับส่วน ที่บอกว่าดาวอังคารย้ายไปตั้งแต่ ยี่สิบหก ผลกระทบอย่างหนึ่งก็คือดาวอังคารอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูกน้องบริวารนะครับเวลาดาวไปอยู่ในคำว่าวินาศมันอาจจะเป็นช่วงที่ลูกช่วงจังหวะนั้นหาลูกน้องยากนะครับหรือบางทีลูกน้องเนี่ยอาจจะดูแข็งเมืองไม่ค่อยเชื่อฟังทำความอึดอัดสร้างความเสียหายอะไรให้กับคุณคุณก็อาจจะต้องไปบริหารกับเรื่องของลูกน้องให้ดี ดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวพุธนะครับจริงๆในเดือนนี้ดาวความรักของคุณเนี่ยมีกำลังดีเกือบทั้งเดือนมันจะมีแค่ช่วงสั้นๆก็คือช่วง ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ที่ดาวความรักของคุณเนี่ยย้ายไปอยู่ในคำว่าวินาศซึ่งจังหวะนั้นมันอาจจะมีความอึดอัดกันหรือมันอาจจะเป็นจังหวะที่ต่างคนต่างมีความเป็นส่วนตัวกันก็ได้เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็ย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะคุณก็อาจจะดูอยู่ในอารมณ์เบื่อเบื่ออยากแบบอยากอยู่เงาเงาอะไรแบบนี้อาจจะเป็นประมาณแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะนะครับมันอาจจะมีให้ระวังหน่อยนึงก็คือไอ้ช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดาวอังคารเขาย้ายตามไปนะครับและดาวอังคารเป็นเจ้าของบ้านคำว่าวินาศเองเลยสัมพันธ์อยู่กับดาวคู่มันก็คือคู่ของคุณเองเขาก็จะดูมีความเป็นส่วนตัวของเขาคุณเองเนี่ยดาววินาศตรีโกณถึงตัวคุณก็อยากมีความเป็นส่วนตัวเหมือนกันแต่เวลาอังคารกับพุธอยู่ร่วมกันเนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าจะพูดจากันสื่อสารอะไรกันเนี่ยมันอาจจะพูดจากันแรงๆก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องระวังบ้างนะครับแต่เดี๋ยวพอ สามสิบเอ็ด เนี่ยดาว พุธดาวความรักดาวคนรักก็ย้ายกลับมาอยู่ในคำว่าลาภะนะครับซึ่งโดยหลักๆเกือบทั้งเดือนเขาจะอยู่ในภพลาภะเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะเดือนที่คู่ของคุณมีศักยภาพดีมีความโดดเด่นและก็พร้อมที่จะนำพาให้เกิดเรื่องของโชคลาภความสำเร็จให้เกิดกับคุณได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าตัวคุณเองต่างหากที่เวลาดาวตัวเองย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะมันอาจจะดูมีความเบื่อง่ายน้อยง่ายอะไรต่างๆคุณอาจจะบอกให้คู่ของคุณรับรู้สถานะก็ได้ว่าต่อจากนี้ไปมันอาจจะเป็นอะไรที่บางทีตัวเราเองอาจจะคิดอ่านอะไรผิดเพี้ยนไปคอยตักเตือนอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็เหมือนกับให้เขารู้อารมณ์สภาวะอารมณ์ก็จะได้ไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของคนโสดเนี่ยมันไม่ได้มีข้อเสียกับคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับตัวคุณเพราะดาวเรื่องของความรักมาอยู่ในภพลาภะมันมีเกณฑ์ที่จะมีคนมีศักยภาพอะไรต่างๆดีๆเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณเพียงแต่ว่าตัวคุณเองซะอีกอาจจะอยู่ในอารมณ์แบบเบื่อๆอะไรต่างๆลักษณะแบบนี้นะครับหรือบางทีถ้าจะมองว่าเป็นจังหวะที่ตัวคุณเองอาจจะอ่านคนได้ไม่ค่อยดีวิเคราะห์คนได้ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นการหาข้อมูลการฟังข้อมูลคนอื่นการปรึกษาคนอื่นรอบข้างบ้างก็อาจจะเป็น เรื่องที่ดีต่อการตัดสินใจของคุณกับเรื่องของความรักก็ได้ มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาธนูนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยดาวโชคลาภนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะแต่ดาวเนี่ยมันดันไปเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องการเงินและมันเป็นคู่ศัตรูกันและดาวการเงินก็เดินถอยหลังเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดไปว่ามันมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภแบบลักษณะแบบการได้กล่องก็คือดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าสุภะการได้ชื่อเสียงการได้เกียรติรางวัลการได้รับการให้เกียรติอะไรต่างๆแต่มันไม่ได้ได้ลักษณะที่มันจะได้ในเรื่องของตัวเงินนะครับส่วนพอวันที่สิบเอ็ดไปดาวโชคลาภก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการงานและสลับบ้านกับดาวการงานของคุณนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างไปชัดเจนเพิ่มขึ้นอีกกับเรื่องของการจะมีโชคลาภกับเรื่องของงานที่จะได้เข้ามาการจะได้อะไรพิเศษพิเศษในงานซึ่งในเดือนนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกเกือบทั้งเดือนไอ้ในช่องโชคลาภของคุณก็มีดาวการงานมีดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องช่องทางเสริมอะไรต่างๆที่มาอยู่ในเรื่องของโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นอาจจะมีโชคลาภก่อนวันที่ยี่สิบหกนะครับเพิ่มเติมจากเรื่องงานเนี่ยก็อาจจะมีโชคลาภที่อาจจะเป็นช่องทางเสริมอะไรเข้ามาหรือโชคลาภจากการเทรดการลงทุนอะไรต่างๆที่มันก็มีโอกาสเกิดได้สำหรับคนลัคนาธนูด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่สิบเอ็ดไปมันค่อนข้างชัดว่าโชคลาภที่ได้มามันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานจังหวะของการงานที่มันมีโอกาสกับการจะได้เข้ามาได้อะไรพิเศษพิเศษในเรื่องการงานของคุณนะครับแล้วก็พอสิบแปดไปเนี่ยเรื่องของการได้รับเกียรติรางวัลชื่อเสียงอะไรก็ไปอยู่ในเรื่องโชคลาภของคุณอีกนะครับเพียงแต่ว่าดาวเป็นนิดอย่างที่บอกว่ามันจะได้แบบเอ่อเป็นของทีมงานนะครับมารวมๆกันขององค์กรอะไรต่างๆที่ยังมีโอกาสทั้งได้รับงานเข้ามาแล้วก็ได้รับเกียรติรางวัลอะไรต่างๆของทีมงานของสายงานขององค์กรของคุณอีกด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับโดยหลักๆที่ดาวการงานมาเด่นอยู่ในช่องโชคลาภของคุณทั้งเดือนคุณอาจจะเอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับเลขเรื่องงานของคุณมาใช้กับการเสี่ยงโชคมันมีโอกาสกับการจะมีโชคลาภกับคุณได้ดีและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ